สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะเพื่อพาเพื่อนๆมาเข้าครัวอีกแล้ว วันนี้ผมจะทำแกงอ่อมไก่ใส่มะละกอสับ อันนี้เป็นเครื่องแกงนะครับ โขลกเองจะมีพริกแห้งหอมแดงแล้วก็ ตะไคร้นะครับเอามาโขลกรวมกันนะครับ แล้วผมจะใช้เป็น ไก่เป็นสะโพก กับตับไก่นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยครับ กระทะแดงตีสิงเราก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว หลังจากที่เคยทำ ผัดเผ็ดกบด้วยกระทะนี้นะครับแล้ว ยอดวิวก็ 100,000 วิว 300,000 วิวนะครับตอนนี้ กระทะร้อนแล้วเราก็ใส่ น้ำล้างครกลงไปก่อน นะครับ ใส่ เพื่อเราจะมารวนกับ พริกแกงของเรา ใส่พริกแกงไปเลยนะครับ ผัด รสชาติก็จะ เค็มๆเผ็ดๆหอมกลิ่นปลาร้านัวๆเดือดดีแล้วเราก็จะใส่ เนื้อไก่ลงไป พร้อมกับตับไก่ แล้วก็ผัด เติมน้ำปลาร้าลงไปผัดด้วยเลย น้ำปลาร้านัวๆ มาสักครู่นะครับ ให้เขาเดือดก่อน ให้เขาสุกแล้วเราก็จะเติมน้ำแล้วก็ใส่ มะละกอลงไปรอสักครู่นะครับ แล้วก็ผัด ให้ไก่ของเรา พอสุก แล้วเราก็จะเติมน้ำลงไปนะครับ เติมน้ำลงไป ก็ปล่อย ให้น้ำเดือด เราก็จะใส่ มะละกอแล้วก็ปรุงรสเดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีครับ ใส่น้ำล้างครกลงไปที่เหลือ พอน้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่มะละกอลงไปนะครับ ค่อยๆใส่ เพราะกระทะเราเล็กไปหน่อย กด เราก็จะปรุงรสด้วย นี่ครับพระเอกของเรา น้ำปลาแท้ตากับข้าวลงไป รอให้เดือดสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีครับ กลิ่นหอมมากเลยสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะปิดไฟ ตักใส่ถ้วย โรยด้วย ต้นหอมก่อนอันดับแรก ต้นหอมผักชี นี่ครับเรียบร้อยแล้ว แกงอ่อมไก่ใส่มะละกอของเรา นี่ครับ นี่ตับ ลองมาชิมกันดูนะครับ อร่อย อร่อยมาก มะละกอหวานๆลองทำกันดูนะครับ นี่
ขอขอบคุณที่เข้ามาดู แม้จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม แค่หนึ่งยอดวิวก็ดีใจมากแล้วครับ แล้วขอกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป และพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ